สวัสดีสวัสดีค่ะ ติดตามภารกิจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการ เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชา โดยนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้ให้การต้อนรับ และก็ได้มีการร่วมหารือเต็มคณะ จากการหารือดังกล่าวค่ะ ไทยและกัมพูชาก็พร้อมที่จะเดินหน้าขยายความร่วมมือทางด้านความสัมพันธ์ทวิภาคี ความมั่นคง เศรษฐกิจ ความร่วมมือเพื่อการพัฒนา และความร่วมมือในระดับภูมิภาคนะคะ โดยทั้งสองประเทศค่ะ ก็ต่างแสดงความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะกระชับความร่วมมือบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจ การเคารพซึ่งกันและกัน และผลประโยชน์ร่วมกัน ทั้งนี้นะคะยังร่วมกันเป็นสักขีพยานการลงนามความตกลงจำนวน เจ็ด ฉบับค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือทุกมิติ และยังได้ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดตัวตราสัญลักษณ์ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกัมพูชา โอกาสนี้นายกแพทองธารได้มีการพบปะหารือกับประธานสภาแห่งชาติ ราชอาณาจักรกัมพูชา ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าพร้อมที่จะริเริ่มแล้วก็สนับสนุนความร่วมมือระหว่างไทยกับกัมพูชา ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเด็กผู้หญิงและสตรีอย่างเต็มที่ จากนั้นนายกแพทองธารได้เยี่ยมคารวะสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และประธานองคมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาด้วยนะคะ พร้อมย้ำถึงความมุ่งมั่นค่ะที่จะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น และพร้อมที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาลกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เพื่อเสริมสร้างสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองให้กับทั้งสองประเทศค่ะ